ด้านขอบถนนด้านซ้าย เมื่อเลยสองไมล์ไปแล้วนะครับ จะเดินชิดถนนทางด้านขวา ซึ่งจะเป็นทางอะไรครับ
ได้ลุก ตอนนี้นี่มาแล้ว
ตามลำดับเลยนะ ตามลำดับเลยนะ เดลต้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเขาจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับเรื่องของอะไรครับ
เอาไปเลข
สับไปสับมา
หิ้วเป้มาดิ ไอ้หมายเลขท้ายๆไม่ต่อหมายเลขหิ้วเป้เรียนหิ้วโครงเป้ผ่าน เร็วๆคอยคอยคอย ค่อยๆวาง ผ่าน ค่อยๆวาง ผ่าน ค่อยๆวาง
ไม่ได้ใส่ใจเลยมนุษย์
ผ่าน เร็วๆ
โดนโดนติดไว้ด้วยนะคนเนี้ย
ผ่าน เฮ้ยก้อนเดียว
จดหมายเลขไว้ด้วย เดี๋ยวให้ไปรายงานชี้แจงใบขาวมา
ผ่าน
เราให้มึงชั่งตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ก็เอากิโลไปชั่งอีก
ผ่าน ไว้ ผ่าน
ว่ามันกระแทกแรงเกินนะเดี๋ยวช่างจะพังนะ
ผ่าน ผ่านไม่ต้องลุ้นไงรู้เรื่องไหม ผ่าน ค่อยๆวาง ให้จับที่โครงเป้ผ่าน ให้นักเรียนจับที่โครงเป้อลูมิเนียม ผ่าน ผ่าน ผ่านช่าง ผ่าน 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 จับที่โครงอลูมิเนียมวางเบาๆผ่าน ผ่าน
อะไรวะนะ เอาข้าวมาทำไมเอามาเนี่ย
ผ่าน
กินแล้วหมดเวลาแล้ว แดกอะไร
ผ่าน ผ่าน มึงจะกินตอนไหน วางวางดิ ผ่าน เร็ว วางเบาๆผ่าน จับอลูมิเนียมจับโครงอลูมิเนียมผ่าน ผ่าน ผ่าน ผ่าน
เข้าไปดิ เข้าไปดิ ออะไรอ่ะ
หน้าต้องใส่หรอกทำโชว์หน้ามันรูดมานู่นน่ะวนแล้ว โอ้สิบแปด ตามจริงเรารวมตังค์คนละร้อยจ้างรถเอ็มเขาก็ไปส่งแล้ว ก็มาเดินอยู่ กูก็ไม่รู้หรอกไปทาง ใช่ไหมรวมตังค์คนละร้อยจ้างรถเอ็มไปส่งรถเฮ้ยเราถึงไหมเนี่ยเดินอยู่บ้าน มีรถเดินเดิน ยังไม่ได้ รับไลน์เลยว่าหวยออกอะไรเนี่ย นะ หมดท้ายไงหมดท้ายแล้วมั้ง
สุดท้าย
เจาะดิเจาะ เจาะตูดเดียว เห็นไหมสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง บัดดี้คู่ชีพ ไม่เอาหนึ่งสี่ด้วยล่ะ เอาให้หนึ่งสามตกไป หนึ่งสามบอกทำไมต้องเป็นผม เดี๋ยวสักพักนึงครับรับรองศิลปินมาทุกค่ายเดี๋ยวแป๊บเดียวแหละพอมืดอะ ไหนไหมเริ่มมาแล้วเห็นไหม สี่สามเดี๋ยวคอยฟังเสียงนะศิลปินจะมาทุกค่ายตั้งแต่นู่นอะหัวแถวท้ายแถว เหนือใต้ออกตกมาหมดอะ เย็นๆ
ขวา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  ขวาขวา ขวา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 
ครับ
ดูรถข้างหน้าด้วยดูรถข้างหน้าด้วย
Let's go.
ข้ามเลยข้ามเลย
ข้ามเลย ระวังรถนะครับระวังรถคันหน้า ดูข้ามข้ามนะครับไปก่อนไปก่อน เดี๋ยวให้รถอาจารย์ผ่านไปก่อน ไปหลังรถอาจารย์รถอาจารย์รถอาจารย์ เอาข้ามเลยไป ข้ามเลยข้ามเลย เอาเลยครับดีครับดีครับ เอาเบรกก่อนที่ข้ามรถไฟมาเดินตรงไปก่อนเลย ตรงไปก่อนตรงไปก่อนนะครับ ข้ามเลย ข้ามเลยเนี่ย ข้ามขวาเลยไป ข้ามนะ ลงไปก่อนลงไปก่อน ข้ามข้ามลงไปก่อนนะครับ ข้ามนะครับข้ามลงไปก่อน เดินไปเลยเดินไปที่บ้านอาจารย์เลย ข้ามข้าม ข้ามเลยหลังผ่านรถอาจารย์ข้ามเลยผ่านรถอาจารย์ข้ามเลย ไปเลยข้าม ตรงนี้ข้ามเลยเนี่ยข้ามไปขวาเลยข้ามไปขวาเลยตรงนี้ไป ข้ามเลยข้ามเลยไป ทีนี้เดินยิงไปก่อนครับ ยิงไปก่อนอย่าเพิ่งข้ามนะครับยิงไปก่อน อย่าเพิ่งข้ามอย่าเพิ่งข้าม ข้ามนะครับข้ามไปเลย ข้ามข้าม เรื่อยข้ามดูรถด้วย ไปข้ามเลยข้ามเลย ไปไปยี่สามเองก่อนนะครับยี่สาม ข้าม ข้ามยี่สามยี่ข้ามไปเลยไปต่อไปเดินตรงไปเลยเดินตรงไป
ลอยนะ
คิดถึงสมัยผมเป็นหนุ่ม
แดงผ่านแล้วข้ามได้เลยแดงผ่านแล้วข้ามได้เลย
โจแล้วใครไปเทสน้ำหนักนักเรียนข้างในล่ะ รับข้อความได้ปะ
เข้าแถวหน่อยครับเข้าแถวหน่อยครับความร่วมมือนะ
เดี๋ยวดีแล้ว เจ็บมากไหม
พี่ของหกนี่นะ แต่ห้าไม่รู้ใครตีไปให้หรือเปล่า
ไม่ว่ากันนะหมอ
ที่เพื่อน เปลี่ยนที่
ก็เป็น